นายนพฤทธิ์ สิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เชิญชวนพี่น้องคนไทย อุดหนุนสินค้าหัตถศิลป์ ภูมิปัญญาท้องถิ่นจังหวัดสุโขทัย ในงาน OTOP หัตถศิลป์ของดีพื้นถิ่น เมืองรุ่งอรุณสุโขทัย ปีนี้จัดขึ้น สี่ ครั้ง สำหรับการจัดงานครั้งที่หนึ่ง จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ กรุงเทพมหานคร งานนี้ได้รวบรวมสุดยอดงานหัตถศิลป์อันทรงคุณค่า ทั้งผ้าทอพื้นเมือง เครื่องเงิน เครื่องทองโบราณ เครื่องปั้นดินเผา ของกิน ของใช้ ของฝาก ของที่ระลึก ของจังหวัดสุโขทัย นำมาจัดจำหน่ายกว่า ห้าสิบ บูธ การจัดแสดงและจัดจำหน่ายสินค้า OTOP จังหวัดสุโขทัย เป็นไปตามโครงการพัฒนาด้านอุตสาหกรรม การค้าและการลงทุน กิจกรรมหลักแสดงและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP ของดีเมืองรุ่งอรุณสุโขทัย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์ OTOP ของดีของเด่นจากจังหวัดสุโขทัยตลอดจนช่องทางการจำหน่ายสินค้าและการตลาดของผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP สร้างรายได้ให้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ของจังหวัดสุโขทัยให้รู้จักอย่างแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ และจะมีการจัดงานขึ้นอีก สาม ครั้งที่จังหวัดชลบุรี จังหวัดสงขลา และจังหวัดอุดรธานี